มี2อย่างก็คือตั้งไว้งั้นแหละต้องกินกับเอาใจให้เขากินให้ได้ จริงๆนกเหมือนกับแมวเหมือนกับสุนัขทุกๆตัวเลยครับก็คือแต่ละตัวถ้าเราเลี้ยงตัวเดียวเราจะรู้ว่าเขาชอบกินอะไรแต่พอเราเลี้ยงหลายๆตัวเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าแต่ละตัวชอบไม่เหมือนกันมี2อย่างก็คือตั้งไว้งั้นแหละต้องกินกับเอาใจให้เขากินให้ได้ผมมีวิธีก็คือ ผมตั้งไว้หลายอย่างแล้วดูว่านกตัวนี้กินอะไรเยอะ ผมก็จะให้ตัวนั้นโดยที่ผมก็จะใส่อะไรที่มันอย่างวิตามินหรือสารอาหารที่เป็นประโยชน์ไปผสมกับของที่เขาชอบ ทำให้เขากินเยอะขึ้นผมมีความรู้สึกว่าถ้าเรา happy กับมื้ออาหารเหมือนเราออกไปกินข้าวยังเลือกร้านอาหารเลยผมว่าสัตว์มันก็เหมือนกันมันมีความเบื่อแล้วก็มันมีความหลากหลายในอาหารมันดีกับตัวเขา ส่วนอะไรที่จำเป็นจริงๆผมก็จะผสมในอย่างที่เขาชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ